สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทยนิวส์กับดิฉัน พรหมจารีอยู่ถาวร สวัสดีแม่อาบังประโอนกุบกลบเคนียน้องขยมพรหมจารีอยู่ถาวร ชินเจ้า มินกระบา สบายดี สวัสดี ต่อไปรับชมข่าวเศรษฐกิจ The International Business News. Welcome to International Business News. ผู้ประกอบการ Mercedes-Benz เผย ยอดขายในช่วงโควิด -19 พุ่งสูงเหมือนบั้งไฟเมืองยโสธร Mercedes-Benz operating its for the sale ลูกลายกระเบื้องบั้งไฟเมืองยโสธร ยอดขายพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้น It's hard to save the guy all this time and now Mercedes-Benz ดังระดับโลกใครๆก็รู้จัก and the 40 for กิจเศรษฐีสุพรรณบุรี แบรนด์ดังระดับโลก ใครๆก็รู้จักกิจเศรษฐี Mercedes-Benz is รถกิจเศรษฐีเพิ่นก็จำหน่ายรถบัสรถหยังของ Mercedes-Benz is the of the ผู้ใดเป็นหยังเป็นหยังอยากได้รถอยากได้หยังก็ไปหาเพิ่น is of this way the all the เพิ่นขายดีบริการดี is of the of the อยากได้รถบัสรถหยังไปหาเพิ่นโลด is how the can get from to bring the God to the law on the side and the get support ถือกฎหมายกฎหยังมาตรฐานมาตรหยัง is world the count to on the side to beautiful and to far to furious and the far to furious can you catch some all this hand on the can and then you want to find บ่ว่าจะเป็นอะไรอะหยังเพื่อกะขายเบิด is about the ไปซ้ำติกะลาบซ้อมซ้อมหยังซ้อมได้ซ้อมได้ is about the แกเพิ่นกะซ้อมให้คือกัน is about to save the world บริการดีดี is about to take you to the home, you stay home เข้าก็มาส่ง is about the fun you can โทรโทรโทร you can call โทร and เข้าก็มาส่งถึงบ้าน กิจเศรษฐี Mercedes-Benz Minibus อย่า all the heart the same the all design how the can say some horn far to the furious is for เข้าเกียร์เข้าเกียร์เข้าหยัง is for the for มีไฟวุบวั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 บแอร์เย็นเย็น is about the all the same and Mercedes-Benz กิจเศรษฐี Minibus all the time the same all the time to cooperation to all the time to can call him is so hot here or the same to come all the line to the yellow fire กิจเศรษฐีจำหน่ายรถมินิบัสซื้อไปถวายวัดถวายโรงเรียนยังก็ได้ Can you call me at his heart is you call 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 to him ว่าจองรถแน่จองรถแน่ซื้อไปถวายวัดเฮ็ดผ้าป่าถวายโรงเรียนอย่างสั่นสี่อิสไม่ได้พูดกับบริการเบิดส่งหอดเงิน Send you because to stay at home he can ขับคือเขาเกียร์เขาหยังแอร์เย็นฉ่ำไฟวุบวับวุบวับอันจะเฟื่อไปส่งหอดเงินกิจเศรษฐีบริการดีคืออย่างในตัวอิสบาดีก็ไปเด้อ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 กิจเศรษฐีกิจเศรษฐี Repeat after me, repeat after me and ดูปากนัชชา it like to the mouth ดูปากนัชชากิจเศรษฐีกิจเศรษฐี Yeah, กิจเศรษฐี you can call and just twice you want to อันนี้ฟอร์อยากได้รถมินิบัสมินิยังครับ It's what you can call 09155558 0911155558. If 45 you can contact Facebook first กิจเศรษฐี KIJSETTI กิจเศรษฐี Mercedes-Benz. Okay, you can call him later. โทรมาจองโทรมาจอง It's บริบาตุ๊ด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 ฮัลโหลฮัลโหลจองรถจองรถ It's บ้าน It's กับกิจเศรษฐีกิจเศรษฐี Mercedes-Benz Minibus and Trucks อันมบมานั่งหัวข้อข่าวที่น่าสนใจได้ที่ www.กระดอทม.com และทุกท่านร่วมส่ง SMS พูดคุยกับเราได้ที่ 212 224 236 และ 248 และในช่วงนี้สนับสนุนข่าวโดย กิจเศรษฐี Mercedes-Benz เร็วแรงแซงทะลุมิติต้องกิจเศรษฐี Mercedes-Benz อิสบาจะฟัสโควิด-19 ช่วงแม่นแท้ช่วงโควิดโคอย่างเด้อบริการดีขนาดอิสบริแค่โทรมาเราส่งให้อิสบริแค่โทรมาเราส่งให้นำไปซ่อมให้อิสบริห้องที่แค่จองมาจองมาจะไปส่งให้จันไรสีอปรีมณีแสงแจ่มแจ้งแดงใจถ่ายภาพ ดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวรรายงาน อย่าลืมนะคะ อยากได้มินิบัสสักคัน This one กิจเศรษฐีสุพรรณบุรี If it is time to go by J1 It come to get on to Mrs. 1 J1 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 โทรไปโทรไป J1 รับสาย It's home to get so J1 0911155558 J1 สุพรรณบุรี กิจเศรษฐีสุพรรณบุรี ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Mercedes-Benz กิจเศรษฐีดำเนินงานภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า